ชบาแก้วสาวไทยดวลเวียดนามไต้หวันเพลย์ออฟหาอีกหนึ่งทีมไปฟุตบอลโลกหญิงกุนซือยวนชี้ดาวทองได้เปรียบ ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรายังอยู่กันที่การแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2022 นะครับ ในรายการ AFC Women's Asian Cup 2022 ที่เตะกันที่ประเทศอินเดียนะครับ โดยในรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เตะแล้วก็ได้ทีมครบแล้วนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ โดยเกมคู่ระหว่างจีนกับเวียดนามนะครับเป็นจีนที่เอาชนะเวียดนามไป3-1นะครับทำให้จีนผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและก็คว้าสิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลโลกหญิงรอบสุดท้ายที่ประเทศออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เป็นเจ้าภาพได้สำเร็จนะครับ ส่วนเกมระหว่างออสเตรเลียครับกับเกาหลีใต้นะครับที่มีผลต่อการจัดรูปแบบในการแข่งขัน รอบเพลย์ออฟหรือว่ารอบรีเปอร์ชาร์จนะครับก็เป็นออสเตรเลียครับที่แพ้เกาหลีใต้เป็น0-1ทำให้ทีมโสมขาวนะครับผ่านเข้าสู่ รอบรองชนะเลิศและก็ได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลโลกเช่นกันนะครับ ส่วนเกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ สาวไทยที่ต้องบอกว่าโดนโควิดโจมตีนะครับตั้งแต่ก่อนแข่งขันทำให้เกมกับญี่ปุ่นนี้เนี่ย มีผู้เล่นเพียงแค่ 14 คนนะครับที่สามารถส่งรายชื่อ ลงสนามในเกมพบกับสาวซามูไรได้นะครับก็มีตัวจริง 11 คนแล้วก็ใส่ตัวสำรองได้ 3 คนนะครับ โค้ชก็ไม่ใช่มิโยโอกาโมโตะนะครับ แต่เป็นทีมงานผู้ช่วยนะครับที่มาคุมทีมที่ข้างสนามแทนเพราะว่ามิโยเองเนี่ยก็ ติดโควิดเหมือนกันนะครับไม่ได้ คุมทีมที่ข้างสนามนะครับก็ต้องให้ผู้ช่วยเนี่ยมาทำงานแทนนะครับ ซึ่งคนที่คุมทีมสาวไทยข้างสนามก็คือนัตสึโกะโทโดโรกินะครับที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของมิโยโอกาโมโตะนะครับ สุดท้ายสาวไทยก็ต้านทานความแข็งแกร่งของ ญี่ปุ่นไม่ไหวนะครับแพ้ไปนะครับ0-7นะครับก็ ทำเต็มที่แล้วนะครับทีมสาวไทยเพราะว่าตัวเปลี่ยนก็มีแค่3คนนะครับ แล้วก็ความพร้อมก่อนเตะก็น้อยกว่าอยู่แล้วเพราะว่า ซ้อมก็ซ้อมได้ไม่ครบทุกคนนะครับขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามาเต็มนะครับ เราแพ้ไป0-7ก็ทำให้ เราตกรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับสาวไทยนะครับแต่ว่า ยังอยู่ในเส้นทางการเพลย์ออฟอยู่นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับคู่สุดท้ายในเกม รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับเป็น ไต้หวันนะครับที่แพ้จุดโทษฟิลิปปินส์ไปนะครับ3-4นะครับ หลังจากเสมอกันในเวลา120นาทีครับ1-1ทำให้ทีมสาวฟิลิปปินส์นะครับ จากแดนตากาล็อกนะครับก็ สามารถคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับของฟิลิปปินส์ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปแล้ว ทีนี้พอทางด้านของออสเตรเลียนะครับ ตกรอบนะครับไปไม่ถึง รอบรองชนะเลิศเนี่ย ทำให้การแข่งขันเพื่อคว้าตั๋วในรอบเพลย์ออฟนะครับ ในรอบเรเปชาร์จเนี่ย จะเป็นดังนี้นะครับก็คือจะแข่งในรูปแบบเป็นกลุ่มนะครับ คือออสเตรเลียที่ตกรอบเนี่ยไม่ต้องมาเตะด้วยนะครับเพราะว่าเขาได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตบอลโลกในฐานะเจ้าภาพแล้ว ก็ทำให้ไทยเวียดนามแล้วก็ไต้หวันนะครับต้องมาเตะเพลย์ออฟในรอบจัดอันดับแทนนะครับ ก็จะแข่งขันนัดแรกนะครับวันที่2กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับ โดยโปรแกรมในรอบเพลย์ออฟนะครับคู่แรกนะครับไทยจะลงสนามพบกับเวียดนามนะครับ ในวันที่2กุมภาพันธ์นี้เวลา 15 นาฬิกานะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะฮะ แข่งกันที่สนามเดิมนะครับ DY Patil Stadium นะครับ ส่วนนัดต่อมาครับไทยจะลงสนามพบกับไต้หวันนะครับในวันที่4กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็นัดสุดท้ายนะครับ วันที่6กุมภาพันธ์เวียดนามจะพบกับไต้หวันนะครับโอ้โหเตะกันแบบ2วันเตะทีนะครับโหดมากๆแล้วก็ นักเตะของเราก็ต้องดูครับว่าพร้อมขนาดไหนนะครับ เนื่องจากว่า มีผู้เล่นติดโควิดไปครึ่งทีมนะครับ รวมถึงโค้ชด้วย โดยกติกาการแข่งขันในรอบนี้นะครับ ก็จะหาทีมที่มีคะแนนสะสมมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เพียงทีมเดียวนะครับ ตามทีมที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปก็คือจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ฟิลิปปินส์ เป็นโควต้าที่5นะครับจากโซนเอเชียเนี่ย ไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศ ออสเตรเลียกับ นิวซีแลนด์เป็นเจ้าภาพในปีหน้านะครับอันนี้โควต้าใบสุดท้ายจากการคัดในครั้งนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ตั๋วในรอบนี้เนี่ยต้องไปเพลย์ออฟข้ามทวีปนะครับโดยเรามาดูอันดับโลกของทีมที่เล่นในรอบเพลย์ออฟกันสักนิดนึงนะครับ ก็เวียดนามตอนนี้อันดับโลกฟุตบอลหญิงเนี่ยอยู่ที่อันดับที่32ของโลกนะครับ ไทยเนี่ยอยู่อันดับที่38ขณะที่ไต้หวันนะครับอยู่อันดับที่39ถือว่า ทั้ง3ทีมนี้เนี่ยใน การแข่งขันฟุตบอลหญิงเนี่ยศักยภาพถือว่าใกล้เคียงกันมากนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการแข่งขันที่ สูสีกันมากนะครับ ในเกม รอบเพลย์ออฟนี้นะครับก็จะเตะในวันที่2กุมภาพันธ์นี้แล้วครับเรายังไม่ตกรอบนะครับ แม้ว่าจะแพ้ญี่ปุ่น 0-7 ก็ตามเพราะว่ายังมีรอบเพลย์ออฟอยู่ครับที่จะคว้าสิทธิ์ ไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ ซึ่งหลังจากทราบคู่แข่งนะครับ เป็นทางฝั่งเวียดนามเนี่ยที่ออกมาสัมภาษณ์ก่อนนะครับหลังจากได้คู่แข่งครบทั้ง3ทีมแล้วนะครับทางไมดุกชุงนะครับหัวหน้าโค้ชของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนามนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์นะครับโดยบอกว่าทีมของเขาเนี่ยได้เปรียบกว่าทีมอื่นๆนะครับเพราะว่าเจอคู่แข่งที่หินมาโดยตลอดนะครับในทุกแมตช์ที่เล่นนะครับทำให้นักเตะเวียดนามเนี่ยมีความแข็งแกร่งมาตลอดทางแล้วนะครับ แล้วก็เราตั้งใจจะทำผลงานออกมาให้ดีในเกมนัดต่อไปที่พบกับทีมชาติไทยนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์เบื้องต้นของไมดุกชุงนะครับเฮดโค้ชของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติเวียดนามนะครับ ในการที่รู้แล้วว่าคู่แข่งเนี่ยเป็นใครนะครับ สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ